สวัสดีครับ สวัสดีพี่ป๋อม คุณแป้ง คุณมิเกล มิเกล แล้วก็น้องๆ นักฟุตซอลทีมชาติทุกคนนะครับ จริงๆ คิดว่าวันนี้น้องๆ รวมทั้งหมด ก็ได้มาสักการะพระพุทธสิหิงค์ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำมาซึ่งความรุ่งเรือง เจริญด้วยโภคทรัพย์ เจริญในด้านต่างๆ ได้มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุ ได้มาสักการะ วังหน้าซึ่งเป็นวังของกรมราชวังบวรสถานมงคล และกรมราชวังบวรนั้นเป็นนักรบ กรมราชวังบวรนี้เป็นแม่ทัพที่ไปชนะศึกพม่าที่ทุ่งลาดหญ้า ถ้าวันนั้นเราแพ้ไม่รู้ประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนไหม แต่พอเรากรมราชวังบวรชนะ ที่ทุ่งลาดหญ้าที่เขาชนไก่กลายเป็นรอดอก็ไปฝึกเขาชนไก่ ก็ถือว่าเป็นแม่ทัพที่เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นเอาชนะศัตรูแม้แต่กำลังจะน้อยกว่า สิ่งเหล่านี้ก็เป็นมงคลกับพวกเราอย่างมากมายแล้ว ในส่วนตัวในฐานะอธิบดีกรมศิลปากร ซึ่งมีความเคารพกับพี่ป๋อมและเป็นเพื่อนที่สนิททุกๆอย่างกับพี่ป๋อม ก็คิดว่าและเป็นคนหนึ่งที่ชอบฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจ จนมีคนถามว่าไม่เล่นกอล์ฟหรือว่าไม่เล่น ก็ถามเล่นอะไรเตะบอลอย่างเดียว แต่ตอนนี้เตะไม่ได้แล้ว อายุมันเยอะ จริงๆก็ตอนเรียนรปอก็กับพี่ป๋อมเราก็เตะบอล กันนะครับ แล้วก็ไปเชียร์ฟุตซอลไปอะไรต่างๆ ก็อยากจะคิดว่าพรทุกอย่างที่เราได้ขอจากสถานที่อย่างนี้ก็คงจะทำให้เราได้บรรลุถึงสิ่งที่เราได้สักการะกันมาแล้ว ในส่วนตัวก็อยากจะฝากนิดเดียวว่าขอให้พวกเราตระหนักถึงความเป็นทีมชาติไทยที่มีธงติดอยู่หน้าอก ด้านซ้ายตรงกับหัวใจของเรา ให้เราทำหน้าที่อย่างดีที่สุด แล้วก็มีความภาคภูมิใจ และสิ่งที่จะสำคัญที่สุดที่จะ อวยพรพวกเราคือให้พวกเราประสบความสำเร็จ อย่าได้มีอาการบาดเจ็บมารบกวนในระหว่างทัวร์นาเมนต์ ผมถือว่าอาการบาดเจ็บนั้นเป็นสิ่งที่โหดร้ายสำหรับนักกีฬาทุกคน เราจะเห็นปรากฏการณ์นี้มากมาย นักกีฬาที่ บาดเจ็บในช่วงเข้าได้เข้าเข็มนี่มันช่างโหดร้ายกับทีมแล้วก็โหดร้ายกับนักฟุตบอล นะหลายคนพลาดไปแข่งยูโรทั้งๆที่โชว์ฟอร์มได้ดีใน ในลีกก็ถือว่าเป็นความโหดร้ายสิ่งสำคัญคือขออย่าได้มีอาการบาดเจ็บในระหว่างทัวร์นาเมนต์นี้ให้พวกเรามีความ สมบูรณ์ ทั้งร่างกายและจิตใจ ถ้าร่างกายและจิตใจเราสมบูรณ์แล้วมันมีความพร้อมที่จะลงไปทำหน้าที่เพื่อประเทศและให้เราประสบความสำเร็จ